สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox เช่นเคยนะ มีอยู่หนึ่งซองแล้วก็อีกสามกล่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ดนะ มีอะไรบ้างก็ไปเปิดดูกันเลยค่ะ ได้มาเป็นอันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นของแถมเนาะ เป็นรูปพี่ mark นะคะ แล้วก็ที่เราสั่งไปคืออันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นการ์ดจากนิตยสารจีนของพี่ mark นะคะ จริงๆมันมีอยู่ห้าแบบนะคะ แต่ว่าเราทยอยซื้อมานะคะ ก็ได้มาเป็นสองแบบนี้ คือตอนแรกเราเคยสั่งไปแล้วเราโดนแบบโดนโกงทุกคน เออ ก็เลยแบบไปหาซื้อการ์ดแยกมานะคะได้ขนมเป็นของแถมนะคะ แต่แบบจริงๆเราไม่ค่อยได้กินขนมอะไรแบบนี้เลยอะนี่นะคะ ได้ขนมอันนี้ แล้วก็อันนี้ที่เราซื้อมา ได้มาเป็นห้าใบนี้นะคะนี่ ก็อันนี้สี่ใบนี้เป็นของเอ่ออัลบั้ม Present You and Me นะคะ ก็จริงๆเรามีอยู่แล้วนะ สองอันนี้สองใบนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าซื้อเพิ่มเพราะว่าชอบ ส่วนอันนี้เราเพิ่งได้มานะคะ นี่ก็จะเป็นเออชุดนี้ ชุดแบบสีขาวดอกไม้ดอกไม้ ประมาณนี้นะคะ ก็เราขาดอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นชุดนี้เหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิด เออน่าจะเขียวก้อยหรือว่าเป็นเออด้ายเขียวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นของเอ่อการ์ดที่มาจาก real thai นะคะ เป็นการ์ดน่าจะเสื้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ่ะ ไม่เสื้อก็กระเป๋านะคะ อันนี้ ก็จะเป็นของพี่ mark เนาะ แบบนี้ได้อันนี้เป็นของแถมนะคะ นี่ ดูจากข้างนอกก็เป็นสติกเกอร์นะ น่าจะใช่ เป็นสติกเกอร์แบบลายน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ ก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยอันนี้ แล้วก็อันนี้เราสั่งมานะคะ ได้เป็นอันนี้นะคะสองใบ ก็อันนี้มันเป็นการ์ดเอ่อ trading card นะคะจาก การ์ดจากคอน Keep Spinning นะคะอันนี้ ก็แบบรวมเนี่ยมันจะมีสองสีนะคะ ก็คือเป็นสีแบบนี้กับขาวดำนะ เรามีขาวดำไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ไปซื้อสีมาเพิ่มนะคะ จะได้ครบสองแบบของรวมเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เราขายของพี่ mark เยอะมากทุกคน ใครมีก็ขายได้นะคะเอ่อของ Keep Spinning นะ อันนี้แบบชอบมาก น่ารักมากเลย ก็เป็นการ์ดพี่เจบีนะคะ จาก Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะ นี่นะคะ น่ารักมาก เป็นใบสุดท้ายที่เราขาดไปนะคะ ของเจ็ดคนนะ อันนี้เราเก็บรวมทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ก็ขายพี่เจบีแล้วก็ไปตามหาซื้อมา จริงๆ อันนี้คือแบบราคามัน เอ่อ แพงกว่าที่เราตั้งไว้นะคะ แบบมันเกินงบที่เราตั้งไว้แต่แบบขาดใบเดียวพอดี แล้วก็ได้พอดีอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อมานะคะ ไม่ได้แพงแบบเวอร์วัง แต่ก็แพงจากที่เราตั้งไว้ ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่การ์ดนะคะ แต่ว่าเราก็รอคอยพอๆกับการ์ดเลยนะ เป็นอันนี้นะคะทุกคนเยอะมาก คือจริงๆเราอะกะแบบว่าอยากได้มากกว่านี้แต่ว่า เสียดายเงิน ถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็คือแบบเงินก็จะหมดไปกับค่าซองใสไง ก็เลยเอาแค่มาใส่เฉพาะใบที่เราชอบนะคะ ก็มีอยู่ประมาณนี้เลย เราสั่งไปทั้งหมด สามแบบนะคะ ก็แบบแรกเป็นอันนี้ เป็นการ์ดจาก Siam board games นะคะ นี่ก็เอาไว้ใส่การ์ดเนาะ อันนี้เป็นของเอ่อไวโอเลตนะคะ เป็นสีอันนี้นะ ก็ขนาดก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นหกสิบไมครอน เราซื้อมาทั้งหมดสองแพ็คนะคะนี่ ก็แพ็คหนึ่งมันจะได้เออประมาณห้าสิบใบนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของไวโอเลตเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบเก้าสิบไมครอนนะคะ ก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ ก็ซื้อมาสี่แพ็คนะคะ ส่วนอีกอันนึง เป็นอันนี้นะคะ เป็น purple เป็นเก้าสิบไมครอนเนาะ ก็อันนี้มันจะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงนะคะ แบบนิดเดียว เราก็เลยแบบซื้อมาลองทั้งสองแบบ แต่ว่าจากที่ดูรีวิวคืออันนี้มันจะแบบ อะไรอะ พอดีการ์ดเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้จะล้นๆมานิดนึงนะคะ ก็เผื่อใบไหนที่มันแบบใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยซื้ออันนี้มาเพิ่มด้วยเนาะ นี่นะคะ จะมีสามแบบนี้ ก็วันนี้สี่ร้านมีทั้งหมดเท่านี้นะคะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครแบบอยากติชมหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แบบว่าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ unbox ไหมอะไรอย่างนี้ เพราะไม่รู้จะทำอะไรนอกจาก unbox แล้วนะคะ
ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็อันนี้เป็นการ์ดที่เราเลือกมาว่าเราจะใส่ซองการ์ดนะคะ